ปรากฏว่าต่อยชาวบ้าน ล้มแล้วยังไปบีบคอเขาอีก แล้วก็ดึงเอกสารเขาเขาจะขอเอกสารคืน ก็ไม่ให้คืนยังไปขยำขยี้ทำลายเอกสารเขาอีก อ้าวเรามาสรุปกันคร่าวๆเลย ไอ้ตำรวจคนนี้เนี่ย ติดคุก แน่นอน ถูกไล่ออกแน่นอน ท่านผู้กำกับตาลสุมไม่ต้องไปแก้ตัวให้ลูกน้องหรอกครับว่า มันทำงานดีมันเครียด เมา เอาแค่ว่าไปต่อยชาวบ้านหมัดเดียวเนี่ยจบแล้วครับ ผิดพรบตำรวจเก่าเนี่ยมาตราแปดสิบหกผิดวินัยร้ายแรง โทษสถานเดียวคือไล่ออกจากราชการ ไล่ออกจากราชการ และตำรวจอย่างนี้อย่าไปเลี้ยงครับ ตำรวจเหี้ยๆอย่างเงี้ย สังคมตำรวจ องค์กรตำรวจจะได้ดีขึ้น นะครับ แล้วมันไม่ใช่ว่า ถูกไล่ออกอย่างเดียวนะครับ ไปทำลายเอกสารสิทธิ์เขาเนี่ยเอกสารเนี่ย ถือว่าไป ทำลายทรัพย์สินเขานะครับ ถือว่าไปทำลายทรัพย์สินเขานะครับ แต่โทษทำร้ายร่างกายเนี่ยตัวเองเป็นเจ้าพนักงานตำรวจด้วยเป็นร้อยเวรด้วย ติดคุกอยู่แล้วครับจะติดมากติดน้อยอยู่ที่ศาลท่านจะใช้ดุลพินิจนะครับ ผู้กำกับตาลสุมต้องแจ้งข้อกล่าวหาให้ผู้กองคนนี้เลยนะครับแจ้งข้อกล่าวหาว่าทำร้ายร่างกายและชาวบ้านที่โดนทำร้ายร่างกายเนี่ยฟ้องเลยไปแจ้งความเลยครับ แจ้งความเลยว่าโดน ไอ้ผู้กองคนนี้ทำร้ายร่างกาย ผู้กำกับต้องแจ้งข้อกล่าวหากับไอ้ผู้กองคนนี้เลยนะครับ ส่วนเรื่องสำนวนทางวินัยท่านก็ตั้งกรรมการขึ้นมานะครับ ตั้งกรรมการขึ้นมา เพื่อสอบสวน ทางวินัยของไอ้ตำรวจคนนี้ ผมสรุปให้เลยในฐานะที่ อยู่ในวงการตำรวจโดนไล่ออกแน่นอนครับ แล้วเท่านั้นยังไม่พอ คำสั่งของสำนักงานตำรวจแห่งชาติที่ให้ควบคุมดูแลผู้ใต้บังคับบัญชาให้บริการประชาชนเนี่ย ยังต้องดำเนินการตั้งกรรมการสอบสวนรองผู้กำกับ หัวหน้างานสอบสวนกับตัวผู้กำกับก็ต้องโดนตั้งกรรมการด้วยแต่โทษทัณฑ์ลดหลั่นกันไปในฐานะที่ ไม่ดูแลผู้ใต้บังคับบัญชาอย่างใกล้ชิดโดนตั้งกรรมการครับ ไอ้ผู้กองคนนี้ผมไม่รู้ว่ามันเป็นสารวัตรหรือเปล่านะครับหรือเป็นแค่รองสารวัตรถ้ารองสารวัตรก็จะไม่ถึงผู้กำกับ ถ้ามันเป็นร้อยตำรวจเอกถ้ายังไม่ได้ตำแหน่งสารวัตรนะครับ ก็จะตั้งกรรมการสารวัตรกับรองผู้กำกับหัวหน้างานสอบสวนแต่ถ้ามันดันไปมีตำแหน่งสารวัตรนะครับ จะต้อง ตั้งกรรมการสอบสวนรองผู้กำกับและผู้กำกับด้วย เหมาลงพักเลย แล้วมีจังเลยนะ ทางภาคเนี้ย โรงพักบ้านนอกบ้านนา ไกลปืนเที่ยงเนี่ย ชอบแดกกันจริงเลยเหล้า นะครับ โดนไล่ออกอยู่แล้วท่านไม่ต้องห่วงเลยนะครับโดนไล่ออกอยู่แล้วนะ มันเลวจริงๆมึงสร้างแต่ความเดือดร้อน บ้าอำนาจ มึงได้ไปปลูกฟักตามที่ใจมึงปรารถนาแน่นอนนะครับ แล้วต้องรีบตั้งกรรมการวันนี้เลยนะ ท่านผู้กำกับหรือท่านผู้บังคับการ ถ้าไม่งั้นเดี๋ยวมันลาออกวันนี้อีก ลาออกเพื่อเอาบำเหน็จบำนาญไง นะครับแต่ถ้าถูกตั้งกรรมการแล้วเนี่ยมันลาออกไม่ได้เขาไม่ให้ลาออกครับ รอไล่ออกไล่ออกนี่ไม่ได้รับบำเหน็จบำนาญเลยนะ กินเหล้า แค่มื้อ สะเทือนไปถึงดวงดาวเลยนะ ดาวบนไหล่มึงเนี่ยหลุดเลย นะครับ ผมฟันธงให้ไปเลยนะครับโดนไล่ออกแน่นอน แล้วไอ้ผู้กองคนนี้ต้องติดคุกด้วยจะกี่เดือนเนี่ยไม่รู้เพราะว่าทำร้ายร่างกายเขาเนี่ย นะ และอย่าคิดไปเคลียร์นะครับ มึงไม่ต้องไปเคลียร์ไปขอโทษขอโพยเอาเงินไปให้ผู้เสียหายเขาหรอก มันไม่ได้แล้ว ข่าวออกสื่อมวลชนแล้ว ผมเองในฐานะกรรมการพิจารณาเรื่องร้องเรียนตำรวจผมก็รับรู้เรื่องนี้แล้ว นะครับ ผมไม่ยอมอ่ะ ตำรวจอย่างนี้แม่นต้องไล่ออกไปครับ แต่ว่าถ้าเรื่องมาถึงผมแล้วเนี่ยมันก็ต้องเป็นความลับในสำนวนนะฮะ จะออกมาพูดอย่างนี้ไม่ได้นะครับ ในชั้นนี้ผู้บังคับบัญชาตามสายงานว่าไปก่อน ไล่ไปก่อน นะครับถ้าท่านไม่ตั้งกรรมการเนี่ยท่านก็จะโดนโทษด้วย นะครับ ไม่ต้องไปยึกยักไม่ต้องไปช่วยกันไม่ต้องรอหายเมาแล้วไปกราบตีนกราบเท้าเขาไม่ต้องเอาเงินไปให้แล้ว โดนไล่ออกอยู่แล้วนะครับ ไอ้ส่วนพลขับเนี่ยเห็นว่า ไอ้ตัวผู้กองเนี่ย ไปทำร้ายร่างกายเขา แล้วก็ไม่ทำการห้ามปราม จับกุมมันคงไม่กล้าจับกุมครับบัญชาแล้วครับ ถือว่า ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ด้วย นะครับ ตัวผู้กำกับก็ไม่รู้เรื่องเลยออกมาแก้ตัวให้ลูกน้อง เออพังกันทั้งโรงพักแหละมึง นะครับ ไม่ได้เรื่องอย่างนี้มันละเอียดอ่อน เขาให้บริการชาวบ้านไอ้ห่าไปเป็นนายชาวบ้าน ไม่เข้าท่าเลย ไม่เป็นไรครับผมไม่ นั่นนะ ผมว่าไล่ออกไปไล่ออกไปเนี่ยนะ มันจะโดนกี่คนอะไรก็ สังคมตำรวจจะได้ดีขึ้นนะฮะผมเกลียดจริงๆเลยนะไอ้ตำรวจขี้เมาเนี่ย ใครที่รับราชการ อยู่กับผมเนี่ยจะรู้นะครับ ถ้าเมานี่ผมขังทันทีเลยนะครับ แล้วไม่ใช่ว่าขังแค่หายเมานะครับผมขังทีเต็มอำนาจผม สามสิบวัน เต็มอำนาจผม นะฮะเพราะนั้นเนี่ยลองถาม ลูกน้องผมที่ทำงานด้วยกันเนี่ยใครกินเหล้าเนี่ยมันเคี้ยวใบหมากฝรั่งในกระเป๋าเต็มเลยกลัวผมได้กลิ่น แล้วมันไม่หายใจด้วยนะครับ คือผมจะดมปากด้วยไหนมึง มาอย่างนี้หน่อยเดี๋ยว ได้กลิ่นเหล้านี่ผมฟาดแล้ว ผู้กำกับต้องดุ ต้องเข้มงวดกับลูกน้อง นะครับ มันกินเคี้ยวใบหมาก เคี้ยวใบฝรั่งอ่ะใบฝรั่งไอ้ใบฝรั่งที่เรากินลูกนะมันเอามาเคี้ยว เคี้ยวแล้วก็ กั้นมันกั้นหายใจจนมันกั้นไม่อยู่จนแห่ออกมานี่มึงกินเหล้ามาเนี่ย
ก็ให้มันรู้ไป
ปิดกล้อง
ไม่เป็นไรค่ะฉันก็มาดี
ได้นำมาเสนอตามนี้แหละ จบ ส่งซองมาแล้วก็ เดี๋ยวให้ผู้กำกับเขาพิจารณา
ขอซองมาค่ะขอเอกสารคืน
ไม่ให้
คุณประยูนไปเอาเอกสารคืนมันของเรา
อ่า
มันของเราคุณจะไม่ให้ได้ไง
เขาเขามีอะไร
ตอบแล้วว่าไม่ให้
มันเป็นเอกสารที่เขาต้องไปศาลไม่ให้ได้ไง
ขอบคุณครับเชิญกลับบ้าน
ไม่กลับค่ะเอาเอกสารมาคืน
คุณเป็นใคร
ฉันเป็นอาเขา
มีความเสียหายคดีอะไร
อืม เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเยี่ยมมา
เดี๋ยว เดี๋ยวเรียกไอ้เยี่ยมมา
เดี๋ยว อ่าเดี๋ยวเรียกเอาเยี่ยมมา
คุณได้รับความเสียหายคดีอะไร
อ่า อ่า นะ
ยูนเรียกตามมาเยี่ยม
มึงอ่าอ่า
คุณได้รับความเสียหายคดีอะไรครับ
อ่า เฮ้ยเฮ้ย
ตามมาเยี่ยมมา
คุณได้รับความเสียหายหรือยัง
ไปตามเยี่ยม อ่า
ตามมาเยี่ยมมาเลยยูน
เออ
โอ้
ตามมาเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ตามมาเยี่ยมมา
สวัสดีครับจบแค่นี้แหละ
ตามมาเยี่ยมมา
อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยว
ดีนะมึง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมผมไม่เป็นไร
เออ เออไฟไหม้ไฟไหม้ที่มึงนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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 
ใช่ไหม
ยูนไม่ต้อง
เฮ้ย
เฮ้ยมึงมึงเรียกกูเฮ้ยเหรอ
ยูนไม่ต้องถอยเลย
ไม่
ไฟไหม้ที่มึงใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่
กี่ไร่ ยี่สิบไร่
มันไม่เกี่ยวเท่าไหร่ก็เรื่องของผมอ่ะ
อ๋อมึงบอกว่าแปดสิบไร่ไอ้สัตว์
เอ้า เอ้า
ยูนยูน
เอ้าเอ้า
หืม
ยูนถอยไปขึ้นรถเรา
โอ
เดี๋ยวเดี๋ยวกันออกไป
้
ไม่เป็นไรยูนเอากลับบ้าน
กันออกไปเออ
ขี้หมูไอ้
ไม่เป็นไร
ขี้โม้ไอ้
เออ
เออ เดี๋ยว
เออ
ไปให้มันอยู่นั่นแหละเอกสารขึ้นรถฉันเอารถจอดไว้นี่
เออ
ไปรถฉัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่